สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดตัดรถไฟค่ะ ก่อนที่จะเข้าสถานีรถไฟบ้านแหลมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ รถไฟวิ่งบนท้องถนนกันค่ะทุกคน
ทุกคนจุดตัดทางรถไฟบริเวณนี้ก็จะอยู่ที่ตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครใกล้กับวัดช่องลมนะคะ อ่าจุดตัดบริเวณนี้เนี่ยก็จะอยู่ในเส้นทางรถไฟสายบ้านแหลมแม่กลอง ทางรถไฟตรงนี้เนี่ยก็จะเรียบเป็นแนวเฉียงตัดผ่านไปกับถนนค่ะเมื่อมีขบวนรถไฟมาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่มาปิดกั้นรถยนต์และให้สัญญาณหยุดกับผู้ที่ใช้รถบนท้องถนนนะคะเพื่อความปลอดภัยแก่ผู้สัญจรไปมาค่ะ สำหรับใครที่ผ่านมาและอยากจะมารอชมขบวนรถไฟที่วิ่งผ่านจุดตัดตรงนี้นะคะก็จะมีวิ่งทุกวันเลยค่ะเที่ยวไปเนี่ยสี่ขบวนและเที่ยวกลับอีกสี่ขบวนรวมเป็นแปดขบวนพิกัดก็ตามนี้เลยค่ะทุกคน
Okay.
นิกเกิลนั่งทำอะไรนะ
นั่งรอรถไฟครับ
และที่นี่ก็คือจุดที่มีรถไฟวิ่งบนถนนนะคะ และนี่ก็เป็นรถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะเป็นรถสแตนเลสค่ะทนต่อไอทะเลเลยได้มาใช้งานในเส้นทางรถไฟสายนี้ค่ะรถดีเซลราง เอ็น เค เอฟ ชุดนี้ก็เข้ามาใช้งานเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็ผ่านมา สามสิบแปด ปีแล้วค่ะสีสันตัวรถยังสดใสอยู่เลยค่ะใครที่เคยดูรถไฟที่ตลาดล่มหุบแม่กลองก็จะจำสีกันได้นะคะ ขบวนรถนี้ก็ได้ออกจากสถานีรถไฟบ้านแหลมแล้วและเราก็จะว้าไปดูรถไฟบนถนนตรงบริเวณจุดตัดรถไฟที่เรารอถ่ายกันเมื่อสักครู่นี้ต่อเลยค่ะทุกคน ขบวนรถไฟก็จะวิ่งออกมาจากด้านซ้ายมือก็คือทางบ้านแหลมแล้วก็จะผ่านถนนไปทางด้านขวาก็คือทางแม่กลองนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มากั้นปิดถนนแล้วค่ะทุกคน
โอ้โห รถไฟมาแล้วนะครับ
แหม่รอกันตั้งนานวิ่งผ่านแป๊บเดียวเองงั้นชมกันอีกรอบนะคะ เสียดายแสงมาทางด้านนี้เราเลยไม่ได้ถ่ายจากอีกฝั่งมาให้ชมค่ะกลัวว่าภาพนี้จะมืดต้องขออภัยด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ